สวัสดีครับ วันนี้คนบ้านดอยก็พาเพื่อนๆมาชมแม่น้ำโขงอีกแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆมัวๆนั่นคือ ก้อนเมฆนะครับ ที่ตัดกับแม่น้ำโขงนะครับ จะทำให้เหมือนกับ เมฆหมอกเนาะแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นก้อนเมฆครับที่ตัดกับแม่น้ำโขง ครับตอนนี้ กล้องก็อยู่ในโหมดปกติแล้วนะครับ ไม่ได้ซูมเข้ามานะครับ วิวแม่น้ำโขงช่วงนี้ก็ วิวสวยครับผมท้องฟ้าด้านบนสวยงามมากครับ เห็นด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั่นกระชังปลานะครับผม ที่ชาวบ้านเลี้ยงปลาแม่น้ำโขงนะครับ เป็นรายได้ของชาวบ้านเนาะ ที่เห็นด้านล่างนะก็ เรือหาปลาของชาวบ้านเนาะ ช่วงกลางวันก็มาจอดไปนะครับ พระอาทิตย์ จ้ามากครับวันนี้เช้านี้ครับ ก็เอาวิวสวยๆบรรยากาศริมแม่น้ำโขงมาฝากนะครับเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คนบ้านดอย Channel นะครับ กราบสวัสดีครับ